นายพลดูเลย สวัสดีครับ ยูเนสโกตอบแล้ว การรถไฟแห่งประเทศไทยปรับแบบสถานีอยุธยา รถไฟฟ้าไทยจีน เสร็จเตรียมแผนก่อสร้าง รายละเอียดยูเนสโกตอบว่าอย่างไร ก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเผย ผู้เชี่ยวชาญยูเนสโก ส่งหนังสือทางการแล้ว ปรับแบบสถานีอยุธยา เสร็จเรียบร้อย เร่งหารือหน่วยงานเกี่ยวข้อง วางแนวทางก่อสร้าง และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กับการอนุรักษ์มรดกโลก รถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญาช่วงบ้านโพ พระแก้ว นายวิริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้รับรายงานความคืบหน้า แบบเป็นลายลักษณ์อักษรจากศูนย์นานาชาติ เพื่อการศึกษาสงวนรักษา และการบูรณะมรดกทางวัฒนธรรม และผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันโบราณสถาน ระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นผู้แทนองค์กรที่ปรึกษาของคณะกรรมการมรดกโลก ภายหลังได้ลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสำรวจพื้นที่จริง และรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับรายงานการประเมินผลกระทบทางทรัพย์สินและวัฒนธรรมต่อแหล่งมรดกโลก นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา กรณีโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงสถานีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งมีข้อสรุปสำคัญดังนี้ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงเส้นทางรถไฟความเร็วสูง ที่ผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม่สามารถดำเนินการได้ สอง แบบก่อสร้างสถานีและระดับความสูงของรางรถไฟ ควรมีการปรับลดลง เพื่อให้โครงสร้างของรถไฟและสถานี จะไม่สามารถมองเห็นได้จากภายในพื้นที่มรดกโลก สาม ควรมีการจัดทำแผนร่วมกันระหว่างกรมขนส่งทางราง กรมศิลปากร หน่วยงานด้านการท่องเที่ยว และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหารือแนวทางการลดผลกระทบและผลกระทบสะสมในระยะยาว ทั้งด้านการวางผังเมืองบริเวณโดยรอบสถานี เพื่อพัฒนาผังเมืองแบบบูรณาการ และการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับด้านการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง รวมถึงการบริหารจัดการการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยว การจำกัดจำนวนคนที่เข้าเยี่ยมชมสถานที่ หรือเพิ่มการควบคุมหากมีผลกระทบทางกายภาพหรือเชิงประจักษ์ และด้านการวางแผนสิ่งอำนวยความสะดวกและการเดินทาง โดยให้เชื่อมโยงสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงกับแหล่งมรดกโลกและโบราณสถานที่สำคัญระดับชาติ นอกจากนี้คณะผู้เชี่ยวชาญยังเสนอแนวทางเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านการออกแบบโดยแนะนำให้ออกแบบอาคารสถานี ให้เหมาะสมกับภูมิทัศน์โดยรอบ ทั้งด้านความสูงขนาด และการก่อสร้างส่วนทึบของอาคารให้เหมาะสม อาทิเช่นผนังและเพดานเพื่อลดข้อจำกัดหรือผลกระทบต่อทัศนียภาพที่อาจเกิดขึ้นต่อแหล่งมรดกโลก หรือโบราณสถาน รวมทั้งยังเสนอให้มีการปลูกต้นไม้ในสวนสาธารณะพื้นที่สองและสามและปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่ต้องรื้อถอนจากการก่อสร้าง เพื่อฟื้นฟูภูมิทัศน์โดยรอบให้กลับคืนสู่ความกลมกลืนตามข้อเสนอในรายงานการประเมินผลกระทบต่อมรดกทางวัฒนธรรม นายวิริศกล่าวว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ปรับรูปแบบตามที่ผู้เชี่ยวชาญได้เสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้ว และพร้อมร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความเข้าใจในระดับนานาชาติและยืนยันจุดยืนของไทยในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กับการอนุรักษ์มรดกโลก อย่างจริงจังและต่อเนื่อง โครงการรถไฟความเร็วสูงต้องเดินหน้าไปพร้อมกับความรับผิดชอบต่อมรดกทางวัฒนธรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยยินดีปรับรูปแบบการก่อสร้างตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อยกระดับระบบขนส่งของไทยเชื่อมโยงเมืองหลักกับภูมิภาค เสริมศักยภาพการแข่งขัน และกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาว ทั้งด้านการท่องเที่ยวการลงทุน และการกระจายรายได้สู่ภูมิภาค ข้อสรุปโดยรวมก็คือ เขาให้ปรับลดขนาด ความสูงนะครับ ของสถานีรถไฟอย่าให้บดบังทัศนียภาพ นะครับให้ปลูกต้นไม้ เพิ่มเติมนะครับในที่สวนสาธารณะ นะครับอ่านโดยรวมก็คือ ผ่านได้นะครับผมแต่ต้องปรับนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ